สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียจะพาไปลุ้นรางวัลนะครับกับ เซ็นทรัลนะครับผม เป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวฟังในคลิปนี้นะครับผมที่เซ็นทรัลนะครับเป็นห้างสรรพสินค้านะครับ ตอนนี้จัดแคมเปญอยู่นะครับผมลุ้นรางวัลมูลค่ากว่า 2 ล้านบาทนะฮะมากกว่า 50 รางวัล เมื่อช็อปครบทุก 2,000 บาทรับ 1 สิทธิ์ลุ้นนะครับ ก็จะมีที่เขาแจกก็คือจักรยานไฟฟ้านะครับซีโฮนะครับถ้าผิดขออภัยด้วยนะครับ AE 8บวกนะครับผมมูลค่ารางวัลนะครับ190,520 บาทนะครับจำนวน 2 คันนะครับผม ก็รางวัลต่อคันนี้ก็เกือบ 200,000 นะครับก็ 190,520 นะครับ ก็ รางวัลที่เขาแจกอีกก็คือทริป เที่ยวญี่ปุ่น 5 วัน 3 คืนจำนวน 2 ที่นั่งรางวัลมูลค่ารางวัล 120,000 บาทนะครับจำนวน 10 รางวัล ก็ไป 20 คนนะครับ ตั๋ว นะครับรางวัลอีกรางวัลหนึ่งก็คือที่เขาแจกก็คือตั๋ว เดินสารไปกลับภายในประเทศ 2 ที่นั่งมูลค่า 19,000 บาทจำนวน 40 รางวัลนะครับผมเป็นยังไงถ้ารายละเอียดนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกัน พูดง่ายๆคือว่าถ้าช่วงนี้นะครับคุณไปช็อปที่เซ็นทรัลนะครับ เซ็นทรัลนะ ที่เป็นร้านค้าที่เช่า พื้นที่กับทางเซ็นทรัลนะครับ ไม่นับรวม ท็อป นะครับ ไม่รวม ในโซนของเซ็นทรัลนะครับแต่เป็นเฉพาะร้านค้าที่อยู่ ในห้างเซ็นทรัลที่ไม่ใช่ของท็อปแล้วก็ไม่ใช่ของ โซนของฝั่งเซ็นทรัลนะครับผมประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวอ่านรายละเอียดเลยแล้วกันนะฮะ เป็น ของรางวัลของศูนย์การค้า เซ็นทรัลทุกสาขาทั่วประเทศและเอสพนาดรัชดารวม 38 สาขา ยกเว้นเซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลเวิลด์นี่ไม่ร่วมกิจกรรมนี้นะครับผมวงเล็บแล้วนะ ของเซ็นทรัลเวิลด์เขาคงมีกิจกรรมอื่นนะครับที่ดีกว่านี้นะครับ <laughs> นะฮะก็คือแบบเป็นสาขาใหญ่นะคิดว่าแบบแจกเยอะกว่านี้นะครับ สงวนสิทธิ์เฉพาะเจ้าของสมาชิก The One ที่นำใบเสร็จพร้อมบัตรประจำตัวประชาชนและบัตรเครดิตที่มีชื่อนามสกุลตรงกันมาลงทะเบียนรับสิทธิ์ที่ จุดแลกของสมนาคุณของศูนย์การค้าเท่านั้นนะครับแปลว่า หลังจากที่เราซื้อของในห้างนะฮะเราจะต้องไปที่จุดแลกของสมนาคุณนะครับไม่ว่าอยู่ตรงไหนต้องหานะครับแล้วเอาใบเสร็จนะครับไปลงทะเบียนนะครับไม่ใช่ว่าซื้อของแล้วได้สิทธิ์เลยนะคุณจะต้องเอาใบเสร็จนั้นอะไปลงทะเบียนนะครับ เวลาชิงรางวัลนะครับ ก็คือ1พฤศจิกาถึง7มกราซึ่งยังมีเวลาอยู่นะครับวันนี้วันที่31นะครับก็ทุกคนก็ยังสามารถที่จะไปเซ็นทรัลนะครับแล้วก็ไปซื้อของได้นะครับ เว้นแต่กำหนดเป็นอย่างอื่นซึ่งยังไม่มีการกำหนดเป็นอย่างอื่นนะครับสามารถรวบรวมใบเสร็จภายในวันและสาขาเดียวกันไม่เกิน10ใบเสร็จนะครับจากร้านที่ค้าที่ร่วมรายการภายในศูนย์การค้าเซ็นทรัลที่อยู่ใน ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเท่านั้นนะครับก็พูดง่ายๆคือเราสามารถรวมบิลได้นะครับแต่ว่าไม่เกิน10บิลนะเราไปซื้อแบบร้านเนี้ยให้มันครบ 2,000 นะครับร้านแรกอาจจะ500ร้านที่2อาจ จะสัก800อะไรอย่างเงี้ยนะครับร้านที่3 700รวมกันแล้วมันได้ 2,000 พอดีอะไรเงี้ยเอาไปสามารถได้1สิทธิ์ลุ้นอย่างเงี้ยไปลงทะเบียนได้นะครับ แต่ว่าคุณจะต้องมีบัตรวันการ์ดแล้วนะครับคุณต้องเป็นสมาชิกวันการ์ดแล้วนะครับผม ไม่รวมนะครับไปเสร็จจากห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลซึ่งโรบินสัน ท็อปมาร์เก็ต เซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์พาวเวอร์บายซูเปอร์สปอร์ต B2S Homework นะครับ Office Mate Family Mart ภายในเครือเซ็นทรานะครับก็พูดง่ายๆคือว่าในห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเนี่ยมันจะมีโซนของเซ็นทรัลอยู่ที่เป็นแบบ ของแบรนด์เนมของเป็นโซนของผู้ชายของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ ของเซ็นทรัลเนี่ยเอามาลงของเอาไว้นะครับไม่ใช่ช็อปมาเปิดเองแต่ว่าเป็นเหมือนแบบของเซ็นทรัลเอาของแต่ละแบรนด์เอามารวมขายอยู่ในฝั่งของห้างเซ็นทรัลอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาจะแบ่งโซนชัดเจนนะครับหรือว่าของเซ็นทรัลมันจะมีโซนของโรบินสันอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ก็ไอ้ถ้าเกิดไปซื้อตรงนั้นอ่ะก็เอาไปเสร็จมาเคลมไม่ได้นะครับผม ท็อปมาร์เก็ตนะครับที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยที่แบบอยู่ในเซ็นทรัลอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเกือบทุกมีทุกสาขาอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่สามารถเอามารวมใบเสร็จได้นะครับผม Power Buy พวก สินค้าไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่รวมนะครับ Super Sport นะครับฝั่งกีฬานะฮะที่ร้านใหญ่ๆนะครับมีเกือบทุกสาขาของเซ็นทรัลก็ไม่รวมนะครับ B2S นะครับพวก ของแบบ สินค้าแบบหนังสือออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ โรงแรมในเครือเซ็นทาราอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ใบเสร็จพวกนี้เอามาใช้ไม่ได้ <laughs> แม้มันจะอยู่ในห้างเซ็นทรัลก็ตามนะครับ ไม่สามารถที่จะเอามาลุ้นโชคได้นะครับ ก็คือต้องเป็นอย่างอื่นเป็นช็อปเป็น ช็อปแบบของแต่ละแบบสินค้าอะไรอย่างเงี้ยอย่าง Uniqlo อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เอามารวมได้นะครับผม หรือว่าร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยที่แบบมาเช่าพื้นที่ในห้างเซ็นทรัลเอามา ลุ้นได้นะครับ พิเศษนะฮะรับ 30 ลุ้นนะครับ รับสิทธิ์ลุ้น3คูณ3สำหรับจะ ใช้บัตรจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับผม บลาบลาบลา ก็คือถ้าเราใช้จ่ายผ่านด้วยบัตรเครดิตอะเราต้องเอาใบเสร็จของบัตรเครดิตนั้นอะเอาไปแสดงให้เขาดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าเอาเฉพาะแบบเขาเรียกอะไรล่ะ เอาเฉพาะ ใบเสร็จ ธรรมดาไปเขาก็จะตีเป็นเงินสดนะครับ คุณจะต้องเอาใบเสร็จที่ ออก ใช้บัตรเครดิตอะ เอาไปแนบด้วยบอกว่าเราต้องได้30นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่เขาจะจับนะครับวันที่ 26 กุมภานะครับ ประกาศรายชื่อผู้โชคดี 3 มีนานะครับ ณ จุดรับแลกสมนาคุณนะครับ ก็จะต้องนะครับจ่ายภาษีนะครับ 5% และ 7% รวม 12% ของมูลค่ารางวัลนะครับผม แล้วต้องมีกำหนดจ่ายภาษีด้วยนะว่าต้องจ่ายภายในวันนี้วันนี้นะครับ ที่สำนักงานใหญ่นะครับผม อ๋อเขาทริปนี้ไปเที่ยวญี่ปุ่นโปเกมอนเซ็นเตอร์5วัน3คืนพร้อมคูปองนะครับ เงินสดนะครับโปเกมอนเซ็นเตอร์ 20,000 นะครับ วันแรกเดินจากอ๋อมีแบบมีตารางเลยมีตารางแบบอันนี้มาให้เลยนะ บินโดยสายการบิน Air Asia X นะครับ ใช้เวลาบิน 6 ชั่วโมงนะครับผมสู่นาริตะนะฮะล่องเรือโจรสลัดนะครับ ช้อปปิ้งที่โคมาจิโดรินะครับ หุบเขา โอวา คุดานินะครับ ก็อยู่แถวโตเกียวนะครับช้อปปิ้งที่โกเทมบะนะฮะอันนี้พรีเมียมเอาเลทซึ่งแบบของถูกมากนะครับรับประทานพิเศษขาปูยักษ์พร้อมจิ้มรสเด็ดนะครับผมพักที่โรงแรมยูคาริโนโมริ ยามานาคาโกะนะฮะโอ้นี่ไปนอนที่ยามานาคาโกะนะครับ แล้วก็ขึ้นฟูจิชั้น 5 นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ <laughs> ว่าเซนโคจินะครับโอ้ อาซากุสะนะฮะหรือวัดโคมแดงอันนี้แบบเป็นแหล่งก็คือพูดง่ายๆคืออันนี้ไปเที่ยวที่โตเกียวนะครับ แล้ววันที่3นะครับเป็นไปกับภายในประเทศนะครับของนกแอร์นะฮะก็จำนวน10รางวัลนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะไปที่เซ็นทรัลนะฮะไปซื้อของนะครับถ้า เราใช้บัตรเซ็นทรัลอะไรอย่างเงี้ยเราใช้บัตรเครดิตนะเราก็จะแบบได้ลุ้นรางวัลเพิ่มหรือว่าเราจะ ได้สิทธิ์คูณ3ก็คือจาก 2,000 เนี่ยแทนที่จะได้1สิทธิ์จะได้3สิทธิ์นะฮะแต่ว่าจะต้องเอาเหมือนแบบไปบอกเขาด้วยนะว่าเราจ่ายด้วยบัตรเครดิตแล้วก็เอาเขาเรียกอะไรล่ะ หลักฐานว่าเราใช้บัตรเครดิตจ่ายอะเอามาให้เขาดูนะครับถ้าเกิดว่า ไม่ได้เอาไปให้อ่ะมันก็ จะ ได้สิทธิ์ แค่1นะครับไม่มีคูณ3นะฮะแล้วถ้าเราไปซื้อของในเซ็นทรัลแล้วไม่ได้เอาบินใบเสร็จไปลงทะเบียนนะครับก็จะไม่ได้สิทธิ์นะฮะก็ <laughs> พูดง่ายๆคือว่าถ้าเราไม่แบบไปติดต่อเพื่อจะเคลมใช้บินอะไปเคลมอะก็จะไม่ได้รับสิทธิ์นะฮะอันนี้จะเสียฟรีนะครับผมถ้าใครที่ไปกินข้าวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าไปที่ห้างเซ็นทรัลอยู่แล้วอ่ะก็สามารถที่จะ เอาไปร่วมสนุกได้นะครับไปเคลมสิทธิ์ได้โดยเฉพาะถ้าเป็นศูนย์อาหารศูนย์การค้านะครับอันนี้คือได้ฟรีนะครับเงื่อนไขสำหรับลูกค้าทานอาหารในร้านโซนพลาซ่าศูนย์การค้าเซ็นทรัล ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับแล้วก็ DS พนาดนะครับก็สามารถที่จะ ทานครบ250 บาทขึ้นไปนะครับ จำกัด2สิทธิ์นะครับ ต่อท่านต่อวันต่อใบเสร็จนะฮะก็คือ รับฟรีนะฮะเป็นโปเกมอน Training นะครับการ์ดเกมอันนี้นะครับก็คือแจกการ์ดโปเกมอนพูดง่ายๆเขาแจกการ์ดโปเกมอนฟรีถ้าคุณไปร้านอาหารนะแล้วก็ซื้อใช้จ่ายเกิน250 บาทนะครับก็จะได้1ใบนะครับหรือว่า2ใบอันนี้ ได้2สิทธิ์นะฮะก็จะได้2ใบนะครับต่อท่านต่อวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจนะฮะแล้วก็สำหรับผู้ที่ซื้อของนะครับเกิน 1,500 สามารถแลกซื้อ โปเกมอนพวงกุญแจได้นะครับในราคา89 บาทนะครับแล้วก็หรือว่าถ้าแบบ ซื้อครบเกิน 3,500 สามารถแลกซื้อกระติกน้ำนะครับหรือว่าพวกกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเป็น อะไรเนี่ย ก็ นั่นแหละ <laughs> ไปดูเอาละกันว่ามีอะไรบ้างนะฮะแต่ว่าทางศูนย์การค้าเขาไม่รับเงินสดนะถ้าสมมุติจะซื้อของพวกนี้เขาจะมีให้โอนเท่านั้นนะครับก็จะคือจะต้องใช้มือถือในการสแกนจ่ายนะครับซึ่งก็ดีนะเพราะว่าพนักงานไม่ได้จับเงินสดก็คือ จับแค่มือถือถ่ายรูปว่าบิลใบเสร็จว่าเราโอนให้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับไปลุ้นรางวัลกันนะฮะคุณอาจจะได้ รถยนต์ไฟฟ้านะครับหรือว่าทริปไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับหรือว่าตั๋วเครื่องบินฟรีนะฮะของนกแอร์นะครับผมก็ขอบคุณทางเซ็นทรัลเดอะวันการ์ดนะฮะสมัครไว้นะฮะไป คือใช้ไม่ใช้ไม่รู้อะแต่ว่าสั่งไว้ก่อนนะฮะเดอะวันการ์ดเนี่ยนะครับ บังเอิญได้ไปเที่ยวเซ็นทรัลนะฮะเราก็สามารถที่จะขอถามว่ามีไหมเราก็มีแล้วก็สะสมแต้มนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่า ซื้อครบ 2,000 นะครับ สามารถเอาไปเคลมสิทธิ์กับ ตรงจุดที่แบบรับเหมือนรับลงทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งต้องทำถ้าไม่ทำก็จะไม่มีสิทธิ์นะครับผมก็ขอบคุณทางเซ็นทรัลที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้มาให้นะฮะแล้วก็ ช่วงนี้ปีใหม่นะฮะพา คนในบ้านนะครับไปเที่ยวเซ็นทรัลนะครับ ก็อย่าลืมนะครับใช้ใบเสร็จนะฮะไปจุดที่ลงทะเบียนนะครับ Lucky Draw นะครับผมบอกเขาเลยว่าจะมาลงทะเบียน Lucky Draw ครับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เขาจะลงทะเบียนให้นะฮะแต่ว่าเขาอาจจะขอบัตร หมายเลขนะครับ สมาชิกนะฮะ The One Card แล้วก็ขอดูบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมกับใบเสร็จนะฮะถ้าเราจ่ายด้วยบัตรเครดิตให้เอาบิลใบเสร็จอ่ะบอกว่าอันนี้ผมจ่ายด้วยบัตรเครดิตนะผมขอสิทธิ์คูณ3ด้วยนะครับผมก็เป็นยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับในวันปีใหม่นะครับแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เฮียด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ